เรามาถึงบ้านนะคะ ทุกคนเราก็จะหิวข้าว เราไปเที่ยวไปช้อปปิ้งมาเราก็หิวข้าวมาดูกันค่ะว่าเรามีอะไรกินวันนี้ ว้าวน้ำปลาขนมจีนน่าอร่อยมาก ดูหน้าตาซะก่อน นี่ มีตีนไก่หรือเท้าไก่ด้วยนะคะ <laughs> อ๋อเจ็บกินเลยแหละตำแยดูตำแย
อ๋อมา
ทุกคนฟักทองนี่สีแดง สีแดงสีส้มไหมสีส้มสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ Thai Living Guam USA ค่ะ แต่วันนี้มาเจอกับยายมะลิที่ยุโรปนะคะ ทุกคนเบลเยียมค่ะ มาเปิดคลิปที่เบลเยียมในเช้าวันนี้ ตอนนี้แดดกำลังออกหน่อยๆแต่ว่าที่นี่หนาวมาก <laughs> มะลิไม่เคยมาเจอหน้าหนาวหลายปีแล้วค่ะทุกคน ดูพูดควันออกปากเลย <laughs> ไม่เจอควันออกปากมาหลายปีแล้วอยู่กอนมีแต่ร้อนกับฝน <laughs> โอเคค่ะทุกคนไปดูกันค่ะ วันนี้มาม่ายายจะพายายมะลิมาดูสวนแกอยู่เบลเยียมแกก็มีสวนนะคะ ตอนนี้หิมะยังไม่ลง แกก็จะมีสวนของแกแบบพืชผักสวนครัวเนาะโอเคเราไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะทุกคนนี่เราก็เดินเข้ามาในสวนแกแล้ว นี่บริเวณสวนแกก็จะมีโดม โดมนี้ไว้ป้องกันเวลาหิมะลงนะคะ ทุกคนผักเขาจะได้ไม่ตายเนาะมาม่ายายแกก็จะทำโดมไว้แบบนี้ ป้องกันหิมะนี่ก็คือสวนของแก นี่ก็คือพริกโอ้ยพริกงามมาก ดูพริกดกดกนี่ ดูพริกซะก่อนอันนี้พริกกะเหรี่ยงแล้วก็แกก็จะมีฟักทองนะคะนี่ฟักทองแบบนี้มีลูกยาวแล้วก็ลูกพันธุ์ของเมืองไทยนี่ว้าวลูกใหญ่มากดูนี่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 ดูลูกนี้ซะก่อนนี่ ลูกยางใหญ่เลยส่วนของสวนครัวแกแล้วเราก็จะเข้าไปดูในโดมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างในโดมของแกยอดมะระแกซะก่อนครับทุกคนนี่แต่ยอดใหญ่ๆนี่มะระสีงามงามอันนี้คือโดมนะคะโดมมาใหญ่ อันนี้คือโดม อันนี้ก็คือ อันนี้ก็ใช่ อันไหนนี่อันนี้ก็คือผักชีลาวผัดกะเพรานี่นะคะ ทุกคนนี่บัวบกนี่มีทุกอย่างเลยนะต้องพริกขี้หนูจริงๆเนี่ยพริกน้อยๆเนี่ยพริกขี้หนูอันนั้นพริกกะเหรี่ยงนี่บัวบกนี่บัวบกพันธุ์นี้ยายไม่เรียกไม่มีเลยเนี่ยมีแต่พันธุ์ธรรมดาอันนี้พันธุ์แบบบ้านๆนะเนี่ยบัวบกพันธุ์เนี้ย
บ้านเราวะก็ไปแช่น้ำงอกก็เอาไปปลูกได้คือบ้านเราหนาวไปขุดไปแล้วก็ไป
ก็ใช่ไงบ้านเราหาซื้อกันไหนเรา
เอ้าทุ่งนาก็มีเต็มไป
ทุ่งนาบ้านฉันไม่มี
ไม่มีนี่
ไม่มีโอ้ไม่เคยเห็นเนี่ยพันธุ์เนี่ย
ไม่มีแล้ว
เออเป็นพันธุ์สีม่วงไว้สีม่วง
ไม่ม่วงเราเดี๋ยวมันก็สุกมันแดง
ไม่พูดถึงตอนเคยมันม่วงฉันไม่เคยเห็นไง ขอจากแม่เด้งเอาไปปลูก <laughs>
เดี๋ยวเป็นปุ่มยาวเลยนี่
เป็นปุ่มมีเออปุ่มไม่มี มีแต่ไอ้นั่นนะพันธุ์อะไรนะ
เป็นปุ่มเลย
โอ้ยงาม เออฉันจะเอาเม็ดไปปลูกเรื่องไว้ให้มันมี
เอาไปโลดกระป๊อกหน่อยนะ
ไม่ใช่อย่างเงี้ยหัวยาวเดี๋ยวมา
นี่
ถ้ายิ่งกระถางยาวหัวมันยิ่งยาวแล้วเวลาแกเก็บจะเก็บง่ายแกคว่ำกระถางเลยคว่ำกระถางก็เขย่าเขย่าแล้วก็มาปลูกลงกระถางเก่าคือเก่า
โอ้ นี่ โอ้นี่
กระชายลงกระถางเลยฉันคิดแนะนำเวลาเก็บมันเก็บง่าย
โอ้ นี่
ถ้าลงพืชขุดโอ้ยโคตรยาก
นี่โบรู้เดียว
เออ นี่แหละ
บ่มีที่ใส่ก็เลยนั่นกิน
แกแค่มีแกงโฟมน่ะยิ่งยาวรากมันยิ่งยาว
ยาบึงแก่ต้านมะเร็งอะไรมื้อนั้นแหละพวกเขากินลาบกินก้อย
อ๋อ ข้าวทองฉันกินไม่ได้มันข้าวเกิน
อืม
กินไม่ได้
พันธุ์ของเวียดนามนะแม่นั่น
นี่ อ๋ออันนี้
นั่นไงตำลึงนี่กินลาบ
อันนี้ตำลึง
มันน่ะรู้ตัวมันตันหมดแล้วน่ะไม่ได้เข้าไปรดมัน
รูอะไร
รู้
อ๋อรูเดินนะเนี่ย
ก้นมันเออ
โอ้ต้นผักเสียนยังมีเลยนะ
มีทุกอย่าง
โอ้ยผักทรงผักเสียนก็มี
อันนั้นมาถอนทิ้งหมดเลยนี่น่ะ
อ๋ออันนี้คือ อะไรนะเนี่ยจับชื่อไม่ได้มิ้นท์อ่ะ <laughs> โอ้ดู รูของแกรูนี้ตันแกบอกว่าแกไม่ได้เอามาอันนี้รูของ มะระแล้วก็ตำลึงอยู่ด้วยกันไม่อันนี้โดมของมาม่าใหญ่นะคะนี่โดมปลูกผักของแกที่เบลเยียมนะคะนี่คนไทยอยู่ที่ไหนไม่อดตายกันทุกคนปลูกผักกินเองนี่ออกมาก่อน <laughs> นี่ ออกมาก่อน
เดี๋ยวผักแพรวพริกมาไป
นี่เอาเดี๋ยวไปดูมีสารพัดจริงๆทูนก็มีดู ทูนก็มีแล้วก็ใบนี่ใบอะไรนะมาที่
เออผักแพรว
เอาผักแพรวผักแพรว นี่คือพริกอยู่ใส่แปลงที่เอ็มเก็บในป่าเนาะ
นั่นแหละ
อันนี้เอาแกมาดานี่
แม่นหมดเลย เออ
เอายะ
นี่แหละ
โอ้ธรรมดาตัวสัน <laughs> เอาไปอันนี้พันมาจากไซแปน
ต้องเอาเก้าอี้มานั่งเก็บนี่ยังไม่เอาออก
อ๋อ
มันยาว
มาม่าใหญ่แกเป็นคนขยัน
อันนี้ลูกทองกระจกป่าอยู่
ไหน อ๋อลูกน้อยก็มีต้น
อันนี้ลูกทองเมืองนี่
อันนี้
โอ้ยก็ขยะ
<laughs> ฟักทองเบลเยียม มีหลายพันธุ์ทั้งไทยทั้งเบลเยียม มีหลายพันธุ์เลย ดูนะคะทุกคน คนมาอยู่ต่างประเทศไม่ใช่ว่าสบายนะคะ
นี่เนี่ยป่าเขาเขียนได้มาถอนทิ้งหมด
นี่
เอาเขาชี้ไว้
ไม่ใช่มันจิบตายก่อนหิมะได้ไปขายแล้วอะ
ก็นี่แหละทำเป็นสำเนียงเด็กขาย
เออ พริกงามงาม โอ้มีเห็ดด้วยมีเห็ดด้วยเห็ดสองดอก นี่ เห็ดเบลเยียมเห็ดเบลเยียม
เออมันรู้มันต้องมาอาศัยเราอยู่
อ๋อ อ๋อนี่คือรังแตนเบลเยียมค่ะทุกคน นี่รังแตนรังแตน
เพราะมันลบถ้าเราไปซูมมันบินออกมาตอมให้เรารู้ว่ามันต้อง
นึกว่ามีแต่กวม นี่ อ๋อ
มันอาศัยเขาอยู่อ่ะ
อยู่ประเทศไหนก็มีคล้ายๆกันเนาะรังตรงรังแตนอะไรก็ว่ากันไป
ผึ้งก็มีแต่ว่าเขาเลี้ยง
นี่
คือเขาเลี้ยงไว้เอาดอกมันพวกที่เขาทำสวนใหญ่ๆน่ะ
ไอ้มะระนี่แกเอาแต่ลูกไปขายหรือว่ายอดมันด่า
ยอดดา
แกคือเอาน้อยคือบ่สามซะเมื่อวานนี่น่ะ
ฮะ
คือบ่สามซะเอา2 50
บอพอแล้วเท่านั้นก็พอกิน แต่ที่เอาไว้หลายก็ไว้เนาะแกก็รู้อยู่เงินทองก็หายาก
เอา
ได้บาทนึงเขามัดมาให้จับขายซื่อๆไหม
ก็ใจกันนู่อยู่ก็เอาจัก ขายถูกโพด
ไปงกหลายแนวอีหน่อย บางทีพอขายไม่หมด เอาโละเลย 3 กำ 5 4 กำ 5
เออ เออ
มันเป็นบ้าอย่างนั้น แต่ยังขายลูกฟักทอง
โอ้ อย่างใหญ่เลย ป๊าด ลูกใหญ่มาก ไหนดูสิ ป๊าด ลูกใหญ่ใหญ่ นี่ อันนี้พันธุ์มาจากเมืองไทยใช่ไหมมะ ว้าว นี่ โอ้ นี่ลูกยังยิ่งลูกใหญ่ลูกนี้ ดู ว้าว กลายเป็นฟักทองเบลเยียมอย่างใหญ่เลยนะ ว้า แกจะเอาไปขายไงลูกมันใหญ่ปะเนี่ย
มันก็ไปหาขาย
ว้า ลูกมันใหญ่เกิน นั่นลูกเท่าถาดประมาณนั้นตุก
มันก็สองสามลูก
เออ ดูลูกนี้ซะก่อน นี่ ลูกนี้ลูกอย่างใหญ่ดู โอ้ มีแต่ลูกใหญ่ๆ
มีตำแย
ตำแย ดูตำแย
ตำแย อ๋อ มาใหม่ๆไปป่า
ตำแย
ไปนั่งฉี่ โอ้ย ตูดก็ได้
ดูตำแย เดี๋ยวถ่ายให้เขาดูก่อน อันนี้คือตำแยนะคะ ตำแยเบลเยียม ถ้าจับแล้วจะคันต้องใส่ถุงมือ
ใหญ่ๆ
เออ นู่น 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 เป็นป่าเลย
เจ็บปวดแท้
คันเลยเนี่ย มันมีเม็ดเหมือนบ้านเองไหมตำแย
มี
อ๋อ อันนี้ฟักทองแดงนี่ นี่ นี่ เอา เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น
เราเปลี่ยนไม่เจ็บให้ก็แจกเขาไป
อ๋อ ฟักทองแดงกินได้ไหม
ได้ เขาทำสุก
อ๋อเหรอ
แต่เองกินไม่ได้
อ๋อ นี่ โอ้ ดูฟักทอง อันนี้ของเบลเยียมใช่ไหม อันนี้พันธุ์เบลเยียมของทุกคน ฟักทองนี่สีแดง สีแดง สีส้มไหม สีส้ม โอ้ ป่าพริก ป่าพริก จนต้นมันแบบว่า ต้นมันโงย
หลายเที่ยวแล้ว
<laughs> ดกจนต้นโงย
เก็บหลายเที่ยวแล้ว
อันนี้มันก็กินได้ไม่ใช่นี่มะ
อะไร
อันนี้น่ะ อันนี้ก็ผักได้นี่
ผักอะไร
นี่ก็ผักได้นี่ ผักอันนั้น ผักอันนี้บ้านเองไหม
บ่ กิน กินดอกอันนั้นกินอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้ เนี่ย มันกินได้เดี๋ยวมา เนี่ย เนี่ย
ใครว่า เออ เขาเป็นนั่นที่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นของเวียด พี่ อะไรของเวียดนาม
เออ เป็นผักได้นี่ นี่นะ
เจ้าจกโลกเนี่ย อยู่ที่กินถึงหมด
<laughs> อ๋อ เก็บกินนั่นแหละ นี่ค่ะทุกคน นี่รถขยะเบลเยียมนะคะ นี่รถขยะ ฮัลโหล Hi thank you thank you <laughs> ตอนนี้เราก็รดผักเสร็จแล้ว เราก็จะกลับบ้านนะคะทุกคน กลับบ้านกันดีกว่า นี่ ดูดอกไม้อันนี้สวยๆ พาดูดอกไม้ข้างทาง นี่ ดอกอะไรไม่รู้สวยมาก ดู อ๋อ อันนี้คือบัวหิมะนะคะ บัวหิมะที่เบลเยียมเขาปลูกขายเอง ปลูกเอง
โลละ 5 ยูโร
โลละ 5 ยูโร อ๋อ โลละ 5 ยูโร แต่ช่างเขาก็ปลุกปลุก <laughs> นี่ บัวหิมะ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เพิ่งเคยเห็น มาค่ะทุกคนนี่ซุกินี่ยักษ์โอ้ยเพิ่งเคยเห็น เห็นแต่ลูกเล็กๆเท่านี่
เออ
เออลูกน้อยๆนี่ดูซุกินี่ยักษ์โอ้เพิ่งเคยเห็น นี่ซุกินี่ฝรั่งมาอยู่เบลเยียมมีแต่ลูกใหญ่ๆ <laughs> อยู่ที่กัวมีแต่พันธุ์ป้อมๆนี่คือหม้อไฟเบลเยียมนะคะทุกคน
23 ตุลานี่เออ23ตุลาเนี่ยเขาส่งมาให้เลย
ดู นี่ค่ะทุกคนปลั๊กไฟไม่เหมือนปลั๊กไฟที่กวมของเรา
ครัว
ตอนนี้เราเข้าสวนเสร็จนะคะ ทุกคนเราก็จะไปซิ่งกันสองคน นี่ <laughs> มาม่าใหญ่จะพาไปซิ่งนะคะ วันนี้รถกระป๋องเรา เราจะก็ออกไปซิ่งกันวันนี้ทัวร์ยุโรปค่ะ
ไอ้จะดูหนาคนพาเที่ยวก็หัวอ้อยเยาะ
เราก็จะไปซิ่งกันนะคะ ทัวร์ยุโรปกันค่ะวันนี้ มัน
หาจอดรถไปให้
ไม่ใช่มันเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเป็นอะไร
เออ
อันนี้
โอ้งอเอารถไปนี่ให้จอดรถ
อันนี้เขาเรียกอพาร์ตเมนต์นี้
เออพัดเมน
อ๋อก็นี่เรียกอพาร์ตเมนต์นะคะ ทุกคน นี่คืออพาร์ตเมนต์ของเบลเยียมนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เบลเยียมที่มอเตอร์ไซค์ของป้าแก นี่เขาเรียกเป็นอพาร์ตเมนต์ จะเป็นทางเข้าไปนะคะทุกคน นี่คือรถบัสนะคะทุกคน ถ้าคนไหนไม่มีรถก็นั่งรถบัสได้นะคะ
เออ สบายคนแก่เมืองนี่เขา
มีเซลล์เนี่ย ยูโร White House
อืม
เอ้ยมาจะเห็นไปเอ้ยไอชิบหายกูทางตรงไม่ให้กูไปก่อนอะไรของมึงวะ
อ๋อ เออ เออ
เอ้ยทางอันนี้มันทางโค้งออก
เอามันถึงมันขวาไง ถึงมันมาขวาแล้ว
นี่ ไม่ที่จริงทะเลทางตรงนะเองต้องไป
โคราช ทางตรงนั่นเลย
แล้วต้องไปมันต้องจอดจริงๆแล้วนะถ้าตามกฎหมายนะอันนี้มันเลี้ยวก่อนเองอะ
อืม อันนั้น
อะไรวะเป็นซิงง มาค่ะทุกคนเราก็จะมาเที่ยวห้างซื้อของกันนะคะวันนี้ อ๋อที่นี่นะคะ ทุกคนมาช้อปปิ้ง
50 1 บาท 2 บาท
อ๋อแล้วคือยังไง50
ไปหยอดถ้าไม่กดหยอด50เหรียญเซนก็เหรียญมาเหรียญน่ะ ถ้าเหรียญอย่างงี้เหรียญ20เซนอะไร
ไม่ทำไมต้องมี50ทำไมไม่ต้องมีหนึ่งทำไม
โนเหรียญ50ก็ได้เหรียญบาทก็ได้เหรียญ2 บาทก็ได้
อ๋ออันไหนก็ได้ขอให้หยอด
เออแต่ว่าถ้าเหรียญ2เหรียญ20เหรียญ10หยอดไม่ได้
มันไม่ออกเลยมันจะล็อกไว้
มันไม่ออกเออล็อกล็อก
แล้วเวลาเจมาส่งแกเอาเงินเหรียญคืน
มาตรงกับเสียบมันก็หลุดออก
อ๋อนี่อ๋อ
เดี๋ยวไปเอาตอนส่ง
<laughs>
มันต้องมีนี่
ไม่มีก็ถอยออกมาเลยแหละเนาะ เป็นที่งง ไปแล้วค่ะทุกคน
เอา ทำประกัน
ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ ก็จะมี
ของพวกนี้ก็ลดราคา
อันนี้ของลดราคานี่อันนี้4 เหรียญเอ้ย4 ยูโร95
เราเนี่ย
อันนี้4 ยูโร 95นะคะอันนี้คือถ้าเป็นแบบนี้มาม่าใหญ่บอกว่าเขามาลดราคา
ถ้าป้ายแดงๆเขาลด
อ๋อป้ายแดงๆแบบนี้ลดราคา ก็เหมือนขนมปังนะคะทุกคนอุ้ยมีแต่ก้อนใหญ่ๆ นี่ อันนี้ดูอันนี้2 เหรียญ อันนี้2 <laughs> พูดแต่เหรียญ2 ยูโร 69อันนี้1 ยูโรกับ 99 เซนต์อันนี้1 ยูโร 29 เซนต์โอ้ นี่ค่ะราคานะคะทุกคนอันนี้คือส่วนของ แชมพูนะคะทุกคนแชมพูแล้วก็ครีมอาบน้ำ อ๋อมีนีเวียด้วยมีนีเวีย ช้อปปิ้งกิ้งเกตสีกันนะคะวันนี้ มาเที่ยวห้าง
นี่ได้เราเบียร์
เดี๋ยวจะซื้อกระป๋องไปฝากนั้นหน่อยจักกัน <laughs> ก็เดี๋ยวมอมนั่นหน่อย
ต้องเอาแปลกๆนู่นคอยลงตามมันไปซื้อใกล้นู่น
เออใช่แกชอบลองของไป ไปไหน
ก็ตามที่ไปไอ้นั่นน่ะ ไป ตามปั๊มมันน่ะ
ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันมีของแปลกใช่ไหม เสื้อผ้าก็มี มีเสื้อผ้ามี ขนมมีหลายอย่าง อันนี้คือผลไม้มีคล้ายๆกวมนะคะทุกคน มีแอปเปิลมีกล้วยเหมือนกัน ผลไม้คล้ายๆกวม อ๋อ มีต้นนี้ขายดานี่มา ไอ้ต้นผักชีนี่
เออปลูกได้
อันนี้สะระแหน่
ตัดกินคือกันนั่นล่ะ
นี่สะระแหน่ ผักชี
เออ เองซื้อปลูก
เราก็จะมาช้อปปิ้งนะคะ นี่คือส่วนของผัก เอาผักที่นี่ ผักอันนี้คล้ายๆของกวมนี่ ป๊าด เห็ดก็ดอกใหญ่แต่ก็นี่ บ้านฉันดอกนิดเดียวดู เห็ดนะคะทุกคนดูที่กวมดอกนิดเดียวดูที่นี่ดอกใหญ่ใหญ่ ดู อยู่ที่นี่มีแต่ของใหญ่ๆ ดูเห็ดอันนี้ก็มีแต่ว่าบ้านฉันมันดอกน้อย เออ บ้านแกคือดอกใหญ่แท้
เฮ็ดรวมไปต้มยำได้
เออ อันนี้ก็เห็ดอันบนเห็ดนางฟ้าอันนี้
ไม่ได้กิน ไม่มีเวลากินของเต็มเลย
เห็ดที่ โอ้ ดูต้นอันนี้เซเลอรี่นะคะ ที่เบลเยียม ป๊าด ต้นใหญ่มาก อยู่ที่กวมต้นนิด ดูเซเลอรี่นะคะเนี่ยทุกคนดู ดูต้นอย่างใหญ่ ดู ต้นใหญ่มาก อันนี้กี่ยูโรเนี่ย อันนี้ เอาต้นหนึ่ง 1 เหรียญกับ 39 ยูโร โอ้ แต่ก็ถูกนะ นี่อยู่กวมยังแพงเด้ ไอ้ต้นนั้นนี่นะ ป๊าด ต้นใหญ่มาก เซเลอรี่ นี่ โอ้ ดูหอยแมลงภู่ค่ะทุกคน อันนี้เขาไปนึ่งใส่หอยโหระพาแน่
เอาเองอันหนึ่งใส่โหระพาเนี่ยเขาต้มใส่เป็น
อันนี้ อ๋อ
ยังไม่ซื้อไปแล้วกับเขา
อันนี้แซลมอน อ๋อ ที่นี่มีแซลมอนด้วย นี่แซลมอน เคยเห็นนะคะทุกคน นี่เหรียญ 99 ยูโร อันนี้ไม่เคยเห็น นี่อะไรไม่รู้ ดูผักกาดของเขาซะก่อนค่ะทุกคน ไม่เหมือนที่กวมนะ หัวจะยาวๆแหลมๆเนี่ย ผักกาดเนี่ย ผักกาดก็เอ้กะหล่ำไม่มี มีแต่ว่ามีแต่แบบกลมๆแบบนี้ โอ้ ดูผักกาดนี้ก่อนค่ะทุกคน นี่ ต้นใหญ่ๆเลยที่กวมของเราไม่มีนะคะ แต่ที่นี่มี นี่ นี่นะคะทุกคน นี่คือคอร์นบีฟ อันนี้คือคอร์นบีฟของยุโรปนะคะ อันนี้ก็ไส้กรอกเหมือนที่กวมก็เหมือนของเราที่กวมก็มีเหมือนกัน ไอศกรีมมีคล้ายๆกันอยู่นี่ ของยี่ห้อนี้
เอาไหม
ดูนะคะทุกคน ซาลามี่เขาเคลือบอะไรไม่รู้นะ ที่กินกับไอ้แซนด์วิชนะ
บางทีกันใหญ่กว่านี้
นี่ อ๋อ ซาลามี่ที่กินกับแซนด์วิชอ่ะ เห็นไหม มีอันน้อยๆด้วยนี่ เขาลอกแค่แร่ซาลามี่ มีทุกรูปแบบเลย ดู ดู Look at that salami ขนมจีนกระป๋องมาถึงเบลเยียมค่ะทุกคน นี่ นี่ มาจากเมืองไทย ขนมจีนแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว นี่ อันนี้เขาขายเหรียญ 1 ยูโร 29 เซนต์ ของที่เราจะซื้อวันนี้นะคะทุกคน ก็จะมีน้ำ มีนม มาค่ะทุกคน เราจะมาดูรถนะคะ เวลารถคืนก็จะเป็นแบบว่า เอาคันต่อคันเสียบอย่างนี้ใช่ไหมมะ เอาคันหนึ่งมาเสียบทางนี้แล้ว แล้วเงินก็จะเด้งออก แล้วเราก็ได้เงินคืน ทีนี้เขาก็จะล็อกต่อๆกันอย่างนี้เลยใช่ไหม ล็อกอย่างนี้ อ๋อ โอ้ เข้าใจ
ถ้าเอาก็หย่อนไปแล้วก็
เอา นี่ โอ้ นี่คือของยุโรปนะคะทุกคน เขาจะเป็นแบบมาค่ะทุกคน ยายมะลิจะพาทุกคนมาดูที่ว่าการอำเภอ นี่ก็เป็นที่ว่าการอำเภอนะคะทุกคน นี่ ที่ว่าการอำเภอหรือว่าที่ว่าการใช่ที่ว่าการอำเภอ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงโน้นก็จะเป็นโบสถ์นะคะ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นโบสถ์นะ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นโบสถ์ฝั่งทางโน้นก็จะเป็น ธนาคาร เห็นมาม่าใหญ่บอกว่าตรงนั้นเป็นธนาคาร โบสถ์ทางนั้นรู้สึกว่าจะเป็นคลินิกหรือเปล่า มีเครื่องหมายบวก <laughs> เราก็เดาเอา นี่ ตรงโบสถ์นี่คือสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ตรงโบสถ์ ตรงโบสถ์สูงมากตรงนู้น อันนี้มาม่าใหญ่บอกว่านะคะ ทุกคนอันนี้เป็นตู้แบบว่าบริจาคเสื้อผ้า แบบสำหรับคนจนเนาะคนไหนเสื้อผ้าที่แบบว่าเก่าแล้วไม่ใส่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะมา บริจาคตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าแจกคนจน พอ เรามาหย่อนไว้ตรงนี้ก็จะมีคนมาเอาไปแจกสำหรับพวกคนจนพวก homeless อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนไปช้อปปิ้งมาแล้วก็หิวข้าวมาดูกันค่ะว่าเรามีอะไรกินวันนี้ ว้าวน้ำปลาขนมจีนน่าอร่อยมาก ดูหน้าตาซะก่อน นี่ มีตีนไก่หรือเท้าไก่ด้วยนะคะ ใส่จานมาแล้วนี่น่าอร่อยนี่ผักหลากหลายเลย นี่ก็ผักในสวนนะเนี่ยถั่วในสวน ผักชีลาวเอ่ยทูนเอ่ย โอ้เยอะแยะไปหมด มามามาแล้วก็มีขนมครกด้วยดูผักกาดก่อนทุกคนผักกาดหัวแหลมไม่เคยเห็นเหมือนกันเพิ่งเคยเห็น ผักกาดหัวแหลมกระหล่ำไม่เป็นกระหล่ำหัวแหลม ขนมจีนจากเบลเยียมแซ่บๆนะคะ ดูสีสันซะก่อนน่าอะไร อะไรตีนไก่ มีตีนไก่ก็มีนี่ไง ขนมยาขนมน้ำยาขนมจีนตีนไก่นะคะทุกคน แซ่บๆแล้วก็นี้ถั่วจากสวนเราเองนะคะ ถั่วม่วงนี่ ถั่วม่วงจากเบลเยียม หวานเนาะ อันนี้เขาเสร็จยี่ห้อเดียวกันที่แกซื้อวันนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยเออมันเหนียวดีเนาะ
รามลูกใหญ่ๆหวานด้วย
นี่แหละกินขนมจีนก็เลย ทูน มีทุกอย่าง ไปอยู่ที่ไหนที่ไหนก็กินอาหารไทยได้นะคะ ขนมจีนแซ่บๆ ไม่ทูน
บางทีก็ตั้งรับไม่ทันก็ไอเป็นไง เมียยิ่งเก่งภาษา
บางทีงงใช่ไหม
ยังไม่มี A B C D เนี่ยพูดตรวจเลย เนี่ยต้องพูดทีละเปาะ
ขี้ลาว ต้นใหญ่ใหญ่ เป็นคนชอบกินผักชีลาวด้วยกัน ทุกคนหากินยากแต่ ปลูกก็
ไม่ไปเจาะมันเป็นพันธุ์ใหญ่
ขึ้นยากนะ ปลูกไม่ยอมขึ้นมา
อะไรวะ
อยู่ความปลูกของขึ้นยากจะอะไร
ก็ไม่เห็นนี่ก็นี่หล่นงอกเป็น มันถูกปลูกอ่ะ มันหล่น
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็พาทุกคนไปชมสวนมาม่าใหญ่ พาทุกคนไปเที่ยวข้างนอก วันนี้ไปหลายที่เลย ตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มแล้วง่วงมาก <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายก็จะไว้แค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ยายมะลิลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ